พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ตถาคตมีมังสะจักษุฤา สุภูติกล่าวว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตถาคตมีมังสะจักษุ พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ตถาคตมีทิพยจักษุฤา สุภูติตอบว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตถาคตมีทิพยจักษุ พุทธกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ตถาคตมีปัญญาจักษุฤา สุภูติตอบว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตถาคตมีปัญญาจักษุ พุทธกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ตถาคตมีธรรมจักษุฤา สุภูติตอบว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตถาคตมีธรรมจักษุ พุทธกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ตถาคตมีพุทธจักษุฤา สุภูติตอบว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตถาคตมีพุทธจักษุ พุทธกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน อุปมาดั่งเมล็ดทรายในคงคานที ตถาคตกล่าวว่า นั่นเป็นเมล็ดทรายลือ สุภูติกล่าวว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตถาคตตรัสเรียกว่านั่นเป็นเมล็ดทราย พุทธกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน เปรียบดุจเมล็ดทรายในท้องคงคานที และมีแม่น้ำคงคาเป็นอันมาก นับด้วยเมล็ดทรายเหล่านั้น อันหนึ่ง มีพุทธเกษตรโลกธาตุอื่นๆ อีกเท่าจำนวนเมล็ดทรายในคงคานทีทั้งปวงอีกเล่า ด้วยประการดังนี้ พึงนับเป็นจำนวนมากหลายอยู่หรือหนอแล สุภูติกล่าวว่า มากมายนักแล้ว ข้าแต่พระผู้มีพระภาค สัมมาสัมพุทธะตรัสกับพระสุภูติว่า สรรพสัตว์ในโลกธาตุทั้งปวงเหล่านั้น มีจิตประพฤติโดยประเภทต่างๆกัน ตถาคตย่อมรู้ชัดแจ่มแจ้งในจิตประพฤติต่างๆนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไฉน ตถาคตกล่าวว่า สรรพจิตทั้งปวงนั้น โดยความจริงแล้ว ก็ปราศจากสภาวะแห่งจิต เป็นสักแต่ชื่อว่าจิตตะเท่านั้น ด้วยเหตุดังลือ สุภูติ จิตในอดีต ปราศจากแก่นสาร จะถือเอาก็ไม่ได้ จิตในปัจจุบัน ประกอบแก่นสาร จะถือก็ไม่ได้ แม้จิตในอนาคต ก็ปราศจากแก่นสาร จะถือเอาก็ไม่ได้ดุจกัน พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ถ้ามีบุคคลใดๆ นำสัปปตรัตนะ ซึ่งมีปริมาณเต็มเปี่ยม เท่าเมล็ดทรายในคงคานที ทั่วมหาตรีสหัสโลกธาตุมาบริจาคทาน บุคคลนั้นอาศัยเหตุปัจจัยดังกล่าวนี้ ได้รับบุญกุศลมากอยู่ลือหนอแล สุภูติกล่าวว่า อย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค บุคคลผู้นั้นอาศัยเหตุปัจจัยดังกล่าว ย่อมได้รับบุญกุศลมากมายพระเจ้าข้า พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ หากบุญกุศลจักพึงมีสภาวะอยู่จริงแท้แล้ว ตถาคตก็จักไม่กล่าวว่า เขาได้บุญกุศลมากมาย ทั้งนี้ด้วยเหตุว่าบุญกุศลนั้น ปราศจากสภาวะ ตถาคตจึงกล่าวว่าได้บุญกุศลมากมาย พุทธะกล่าวว่า อันหนึ่ง สุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน จักเห็นตถาคตได้ในรูปกายอันสมบูรณ์นี้ลือ สุภูติตอบว่า มิได้ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เป็นการไม่สมควรเลยที่จะเห็นตถาคตในรูปกายอันสมบูรณ์นี้ ทั้งนี้เพราะเหตุไร ตถาคตตรัสว่ารูปกายอันสมบูรณ์นั้น โดยความจริงแล้วก็ปราศจากสภาวะแห่งรูปกายอันสมบูรณ์ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่ารูปกายอันสมบูรณ์เท่านั้น พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน จักเห็นตถาคตได้ในสัพพลักษณะอันสมบูรณ์ได้อยู่หรือหนอแล สุภูติตอบว่า มิได้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เป็นการไม่สมควรเลย ที่จะเห็นตถาคตในสัพพลักษณะอันสมบูรณ์นี้ ทั้งนี้เพราะเหตุใด ตถาคตตรัสว่า สัพพลักษณะอันสมบูรณ์ โดยความจริงแล้ว ก็ปราศจากสภาวะแห่งสัพพลักษณะอันสมบูรณ์ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่า สัพพลักษณะอันสมบูรณ์เท่านั้น พุทธะกล่าวว่า สุภูติเอ่ย เธออย่ากล่าวว่าตถาคตมีมนสิการว่า เราเป็นผู้แสดงธรรมแก่มวลสรรพสัตว์ เธออย่าเข้าใจอย่างนั้นเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไฉน หากมีบุคคลกล่าวว่า ตถาคตเป็นผู้แสดงธรรม ชื่อว่าเป็นผู้ติเตียนตู่ตถาคต เขาผู้นั้นไม่เข้าใจในวจนะของเรา สุภูติ ที่เรียกว่าการแสดงธรรมนั้น โดยความจริงแล้ว ไม่มีธรรมใดที่แสดงเลย เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่าแสดงธรรมเท่านั้น ก็โดยสมัยนั้นแล พระสุภูติเถระ ผู้มีปัญญา ทูลถามพระบรมศาสดาขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังจะมีสรรพสัตว์ใดในอนาคตกาล สดับธรรมนี้แล้ว บังเกิดศรัทธาจิตขึ้นฤาหนอแล พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ เขาผู้สดับธรรมแห่งสูตรนี้ มิใช่สรรพสัตว์ แต่จักว่ามิใช่สรรพสัตว์เลยก็มิได้ ข้อนั้นเพราะเหตุดังลือ ที่ว่าสรรพสัตว์ สรรพสัตว์นั้น ตถาคตกล่าวว่าปราศจากสภาวะแห่งสรรพสัตว์ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่าสรรพสัตว์เท่านั้น พระสุภูติกราบทูลกับพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อตถาคตบรรลุตรัสรู้แก่ปรมาภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณนั้น นับว่าเป็นการมิได้บรรลุเลยหรือหนอพระเจ้าข้า พุทธะตอบว่า อย่างนั้นอย่างนั้นสุภูติ เมื่อเราบรรลุตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิ ไม่มีธรรมแม้สักส่วนเล็กน้อยส่วนหนึ่งเลย ที่เราบรรลุได้ จึงเป็นสักแต่ชื่อเรียกว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิ อันหนึ่ง สุภูติ ธรรมทั้งหลายมีความเสมอภาคเท่ากัน ไม่มีสูงหรือต่ำ นั่นแลชื่อว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิ เมื่อไม่มีความยึดถือในอาตมะ ไม่ยึดถือในปุคคละ ไม่ยึดถือในสัตวะ ไม่ยึดถือในชีวะ แล้วบำเพ็ญกุศลธรรมทั้งหมด ก็จักชื่อว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิ สุภูติ ที่กล่าวว่ากุศลธรรมนั้น ตถาคตกล่าวว่า โดยความจริงแล้ว ไม่มีสภาวะแห่งกุศลธรรมเลย เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่ากุศลธรรมเท่านั้นแล อันหนึ่ง สุภูติ ถ้ามีบุคคล ผู้นำเอากองแห่งสัปปตรัตนะ สูงเท่าขุนเขาพระสุเมรุทั้งหลาย ในมหาตรีสหัสโลกธาตุมาบริจาคทาน แต่หากมีบุคคลมารับปฏิบัติ เล่าเรียนสาธยาย ประกาศชี้แจงแก่ผู้อื่น ซึ่งธรรมในปรัชญาปรมิตาสูตรนี้ ที่สุดแม้เพียงคาถา4 บาทเท่านั้น คุณานิสงส์ของบุคคลแรกใน100 ส่วน เปรียบด้วยมิได้สักหนึ่งส่วน แม้นับด้วยร้อยหมื่นอสงไขยส่วนที่สุด จนเหลือประมาณคณานับ ก็เอามาเปรียบเทียบด้วยกับคุณานิสงส์ของบุคคลหลัง ไม่เท่าเทียมถึงได้เลย ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน เธออย่ากล่าวว่าตถาคตมีมนสิการว่าเราเป็นผู้โปรดสัตว์ สุภูติ เธออย่าเข้าใจอย่างนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุดังลือ โดยความจริงแล้วก็ไม่มีสรรพสัตว์ใดเลย อันตถาคตจักโปรด ถ้าแลมีสรรพสัตว์อันตถาคตจักพึงโปรดไซ ตถาคตก็มีความยึดถือผูกพันในอาตมะ ปุคคละ สัตวะ ชีวะ สุภูติเอ่ย การที่ตถาคตกล่าวว่า ตัวเรา ตัวเรา นั้น โดยความจริงแล้วก็ไม่มีตัวเราอยู่เลย ก็แต่ปุถุชนย่อมยึดถือว่ามีตัวเราอยู่ สุภูติ แม้ปุถุชนก็เถอะ ตถาคตยังกล่าวว่า โดยความจริงแล้ว ปราศจากสภาวะแห่งปุถุชน เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่าปุถุชนเท่านั้น ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน จักพึงเห็นตถาคตได้ ในมหาปุริสลักษณะ32ประการลือ มหาปุริสลักษณะ32ประการคือลักษณะของมหาบุรุษ32ประการ สุภูติตอบว่า อย่างนั้นอย่างนั้นข้าแต่พระผู้มีพระภาค พึงเห็นตถาคตได้ โดยมหาปุริสลักษณะ32ประการ ดูก่อนสุภูติ ถ้าเห็นตถาคตได้โดยมหาปุริสลักษณะ32ประการไซ พระจักรพรรดิราชก็ชื่อว่าตถาคตสิหนอ พระสุภูติกราบทูลสนองสัมพุทธะว่า ข้าแต่พระสุคต ตามความเป็นจริงแล้วในธรรมอัตซึ่งสัมพุทธะตรัสไว้เป็นการไม่สมควรที่จะเห็นตถาคต โดยมหาปุริสลักษณะ32ประการเลย โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคได้กล่าวนิคมคาถาว่า ผู้ใดจักเห็นเราในรูป ลือจักหาเราในเสียง ผู้นั้นย่อมชื่อว่าดำเนินทางที่ผิด ย่อมไม่สามารถเห็นตถาคตได้ อันหนึ่งสุภูติ หากเธอพึงมนสิการว่า เพราะเหตุตถาคตมิได้มีสัพพรูปลักษณะอันสมบูรณ์ คือมหาปุริสลักษณะ32และอสีตยานุพยัญชนะ80คือลักษณะข้อปลีกย่อยของมหาบุรุษ80ประการ แล้วบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ สุภูติเอ่ยเธออย่าเข้าใจอย่างนั้นเลยว่า เพราะเหตุตถาคต มิได้มีสัพพรูปลักษณะอันสมบูรณ์แล้วบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ สุภูติ หากเธอมีมนสิการอย่างนี้ไซ บุคคลผู้ยังติดรัก มุ่งต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิ ก็จะกล่าวได้ว่า ธรรมทั้งปวงขาดสูญ เธออย่าได้มนสิการอย่างนั้นเลย โดยความจริงแล้วบุคคลผู้บังเกิดจิตมุ่งต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิ จักไม่มีวาทะกล่าวว่าธรรมทั้งปวงขาดสูญได้ ดูก่อนสุภูติ ถ้ามีโพธิสัตว์นำเอาสัปปตรัตนะ ซึ่งมีปริมาณเต็มเปี่ยมเท่าจำนวนเมล็ดทรายในคงคานที ทั่วมหาตรีสหัสโลกธาตุออกบริจาคทาน แต่หากมีบุคคลมารู้แจ้งว่า ธรรมทั้งปวงปราศจากตัวตน เขาผู้นั้นได้สำเร็จแก่ปัญญาความตรัสรู้ โพธิสัตว์องค์หลังนี้ได้คุณานิสงส์ประเสริฐยิ่งกว่าโพธิสัตว์องค์แรก ข้อนั้นเพราะเหตุดังลือ เพราะโพธิสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่ยึดถือในสรรพบุญกุศลนั่นเอง พระสุภูติกราบทูลสัมมาสัมพุทธะว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เหตุไฉนเล่า โพธิสัตว์จึงไม่ยึดถือในบุญกุศลหนอพระเจ้าข้า พุทธะตอบว่า ดูก่อนสุภูติ โพธิสัตว์บำเพ็ญกุศลแล้ว ไม่พึงบังเกิดความโลภยึดถือ เพราะเหตุฉะนั้นแล จึงกล่าวได้ว่าไม่ยึดถือในบุญกุศล อนึ่ง สุภูติ หากมีผู้กล่าวว่า ตถาคตเสด็จมาอยู่ ตถาคตดำเนินอยู่ ตถาคตประทับอยู่ หรือตถาคตบรรทมอยู่อย่างนี้ไซร้ บุคคลผู้กล่าวนั้นมิได้เข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมอัตอันเราแสดงไว้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุดังลือ โดยความจริงแล้ว ตถาคตปราศจากที่มาและปราศจากที่ไป เหตุนั้นจึงชื่อว่าตถาคต ดูก่อนสุภูติ กุลบุตรกุลธิดาใดๆ ถ้าพิจารณากระจายมหาตรีสหัสโลกธาตุให้เป็นผุยผงละเอียด เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน กองแห่งปรมาณูเหล่านั้นมีจำนวนมากมายอยู่ลือหนอแล สุภูติกล่าวว่า มากมายนักแล้ว ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนั้นเพราะเหตุไฉน เพราะถ้ากองแห่งปรมาณูเหล่านี้จักพึงมีสภาวะอยู่จริงไซร้ ตถาคตก็จักไม่ตรัสว่ากองแห่งปรมาณูนั้น ทั้งนี้เพราะเหตุใดเล่า ตถาคตตรัสว่ากองแห่งปรมาณูโดยความจริงแล้วก็ไม่มีสภาวะแห่งกองปรมาณูอยู่เลย เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่ากองปรมาณูเท่านั้น ข้าแต่พระสุคต มหาตรีสหัสโลกธาตุ ซึ่งตถาคตตรัสนั้น โดยความจริงแล้วก็ปราศจากสภาวะแห่งโลกธาตุ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่าโลกธาตุเท่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไฉน ถ้าโลกธาตุพึงมีสภาวะอยู่จริงไซร้ ก็ชื่อว่าเป็นเอกขณลักษณะ คือลักษณะที่เป็นกลุ่มก้อน ตถาคตตรัสว่า เอกขณลักษณะ โดยความจริงแล้วก็ปราศจากสภาวะแห่งเอกขณลักษณะ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่า เอกขณลักษณะเท่านั้น พุทธะตรัสว่า ดูก่อนสุภูติ เอกขณลักษณะนั้น ไม่มีสภาวะโดยตัวของมันเองอยู่เลย ก็แต่ปุถุชนยึดถือว่ามีสภาวะโดยตัวของมันอยู่อย่างจริงแท้ อันหนึ่ง สุภูติ ถ้ามีบุคคลมากล่าวว่า ตถาคตตรัสว่า มีอาตมทัศนะ มีปุคคลทัศนะ มีสัตวทัศนะ มีชีวทัศนะ ดังนี้ไซร้ สุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน บุคคลนั้นเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมอัตอันเราแสดงไว้ลือ สุภูติตอบว่า หามิได้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค บุคคลนั้นไม่เข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมอัตอันตถาคตแสดงไว้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด ก็ตถาคตตรัสแล้วว่า อาตมทัศนะ ปุคคลทัศนะ สัตวทัศนะ ชีวทัศนะ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่า อาตมทัศนะ ปุคคลทัศนะ สัตวทัศนะ ชีวทัศนะ พุทธะกล่าวว่า ดูก่อนสุภูติ บุคคลผู้มีจิตปรารถนาต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิ พึงมีความกำหนดรู้อย่างนี้ พึงมีทัศนะอย่างนี้ พึงมีศรัทธาและความเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหลาย ไม่บังเกิดธรรมลักษณะขึ้น สุภูติ ที่กล่าวว่า ธรรมลักษณะนั้น ตถาคตกล่าวว่า โดยความจริงแล้ว ก็ปราศจากสภาวะแห่งธรรมลักษณะ เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่าธรรมลักษณะเท่านั้น อันหนึ่ง สุภูติ หากมีบุคคลนำเอาสัพพตรัตนะ มีปริมาณเต็มทั่วอสงไขยโลกธาตุ อันไม่มีปริมาณมาบริจาคทาน แต่ถ้ามีกุลบุตรกุลธิดาใดๆ ตั้งจิตปรารถนาต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิ มาปฏิบัติตามซึ่งพระสูตรนี้ แม้ที่สุดคาถาเพียง4 บาท เขารับปฏิบัติ หรือเล่าเรียนสาธยายก็ดี หรือประกาศแก่ผู้อื่นก็ดี ย่อมมีบุญกุศลวิเศษยิ่งกว่าผู้บริจาคทานนั้นเสียอีก ก็การประกาศแก่ผู้อื่นนั้นเป็นไฉน คือความไม่ยึดถือผูกพันในลักษณะ ตั้งมั่นอยู่ในตถตาภาพ ธรรมดาโดยไม่หวั่นไหว ข้อนั้นเพราะเหตุดังลือ เพราะว่าสังคตธรรมทั้งปวง มีอุปมาดั่งความฝัน ดั่งภาพมายา ดั่งฟองน้ำ ดั่งเงา ดั่งน้ำค้าง และดั่งสายฟ้าแลบ พึงเพ่งพิจารณาโดยอาการอย่างนี้ เมื่อสัมมาสัมพุทธะตรัสพระสูตรนี้อวสานลง พระสุภูติผู้มีอายุ พร้อมด้วยเหล่าภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ตลอดจนปวงเทพ มนุษย์ อสูร ในโลกทั้งหลาย ได้สดับซึ่งพุทธพจน์นี้แล้ว ก็พากันอนุโมทนาชื่นชมยินดี มีความศรัทธาน้อมรับไปปฏิบัติด้วยประการฉะนี้แล อิติวัชรปรัชญาปารมิตา สุตรังสมาปตัม